สวัสดีครับ พบกับป๋าเน Channel เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้เจอกันมา 2-3 วันแล้ว ไม่ได้ทำคลิป พักผ่อนครับพักผ่อนก็ รู้สึกจะดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ มัน นอนดึกทุกวันร่างกายเราก็ไม่ไหว ก็ อดลงคลิปไป 2-3 วัน คิดถึงกันอยู่นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ ของบ้านเรานะครับก็เป็น พื้นที่สีแดงแล้วนะครับยังไงก็ ดูแลตัวเองดีๆด้วยแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับนอกจากตัวเราเอง ไปไหนมาไหน ก็ ดูแลสุขภาพ ใส่แมส2ชั้นได้ก็ดีนะครับ ก็เป็นห่วงทุกๆคน ตัวเองก็ ช่วงที่ไม่ได้พักผ่อน ที่ลงคลิปทุกวันนะครับมันไม่ค่อยได้พักผ่อนนะ ร่างกาย เริ่มแย่เหมือนกัน กลับมาจากทำงานก็นอนหลับ ปางตายเหมือนกันเลยครับเนาะ ก็อยากจะลงคลิป ให้ได้ชมให้ได้ฟังกันนะครับอยากจะมาคุย หลังจากที่ห่างหายไปหลายวัน EP 3 ไม่ลืมนะครับ EP 3 เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ หลังจากที่เล่าถึง ช่วงที่อยู่พัทยาแล้วกันนะครับนะเราขอเล่าถึงตอนที่อยู่พัทยาที่ เข้ามาทำงาน ที่พักอยู่กับลุงนะครับที่ซอยเย็นสบายเนาะ พอมาอยู่กับลุงนะครับ อยู่กับลุงได้สักประมาณ ก็นานเหมือนกันแหละครับ 4-5 เดือนมั้ง6 เดือนหรือปีหนึ่งประมาณนี้แหละครับ มันก็ผ่านมานานแล้วเนาะผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แก มันก็มีเหตุการณ์ที่ต้อง ย้ายออกจากลุงไปนะครับสาเหตุก็คือ แกไปมีแฟนนะครับไปอยู่กับแฟนที่พัทยากลาง แฟนแก ขายกับข้าวอยู่ตลาด เมคอิน พัทยากลางนะครับผมก็ไปหาแกบ่อย ก็ไปเที่ยวไปเล่นกับแกมั่งนะครับ หลังจากที่ออกจากแกมาก็มาพักอยู่กับเพื่อน อยู่แถวๆที่เดิมแหละครับ ตอนที่ผมพักอยู่กับแกตอนนั้นก็เป็นตึก 4 ชั้น ตึก4ชั้นผมจะพักอยู่ชั้น4พอน้ำหมดทีไรนี่ลงมาแบกน้ำนี่แต่ก่อนมันแค่ถังละ8 บาท น้ำ20 ลิตรนะครับถังละ8 บาทแบกขึ้นไปชั้น4ในขาสั่นเลยนะครับ หลังจากที่ลุงแกไปอยู่กับแฟนแกแล้วผมก็ ย้ายมาอยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อนนี่ก็คือ คนหมู่บ้านเดียวกันนะครับเพราะเขาก็มาทำงานด้วยก็เลย มาพักอยู่ที่บ้านลุงวิทย์นะครับตอนนั้นลุงวิทย์นะแกเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านแกก็ดีแหละครับเนาะตอนที่เราหยุดวันหยุดอย่างเงี้ยแกก็ซื้อกับข้าวมั่ง เอากับข้าวมาให้เรามั่ง แล้วก็มีคน ที่เขาพักอยู่ข้างห้องอ่ะมันมีแค่3ห้องนะครับอีกห้องหนึ่งห้องเล็ก ห้องเล็กแกไม่ได้เปิดให้คนเช่า ห้องเล็กแกไม่ได้เปิดให้คนเช่านะครับ ก็ปล่อยให้ร้างไว้ปล่อยเก็บไว้อย่างนั้นแหละนะครับมันเป็นห้องเล็ก ก็มีห้องผมติดบ้านแกแล้วก็ ห้องป้าอีกคนหนึ่ง ที่แกมาเช่าอยู่ตรงนั้น แกขายขนมจีน นะครับ เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันเป็นคนอยู่จังหวัดเดียวกัน นะครับ ก็รู้จักกันแฟนแกก็ เป็นรปภ. แกขายขนมจีน พอเลิกตอนเย็นมาขนมจีนเหลือแกก็เอามาให้กินทุกวัน แกก็ดีนะครับแกก็ดีเนาะเจ้าของบ้านเขาก็ดีเหมือนกัน ก็อยู่กับแกมาก็ค่อนข้างนานเหมือนกันแหละหลายปี นะครับจนมีเพื่อน มีน้า มาอยู่ด้วยตอนนั้นนะครับ แกจะ เสียอย่างหนึ่งนะครับเจ้าของบ้านแกจะแกกับแฟนแกนะครับ แก่แล้วล่ะนะครับค่อนข้างจะแก่ ก็สักประมาณ ผมว่าสัก70ได้มั้ง ผัวเมีย นะครับน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ70ได้ แกก็เล่าประวัติแกให้ฟังว่าแกเคยมีลูกเลี้ยง อยู่คนหนึ่งแล้ว ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ ก็เหมือนกับว่า เราไปเติมเต็มให้แกเหมือนกันนะครับ วันหยุด แกก็ให้ขึ้นไปดูทีวีที่บ้าน นั่งดูโน่นแกชอบไปเรียกไปนั่งดูโน่นดูนี่เหมือนกับเขาเอ็นดูเราอะเนาะ ทีนี้พอแฟนแกชอบกิน เหล้าพวก10 นิ้ว3 นิ้วอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ผมก็เดินไปซื้อให้แกบ่อยแกใช้ก็เดินไปซื้อมา พอเมาแล้วก็ขึ้นบ้านไม่ได้แล้วบ้าน2 ชั้นต้องขึ้นบันไดไปผมก็ต้อง ลากแกขึ้นไปส่งเลยครับนะประคองแกขึ้นไปส่ง เนี่ยเป็นอยู่อย่างเงี้ยสองผัวเมียเขานะครับกินเหมือนกันพอกินแล้วก็ทะเลาะกัน ตามภาษาคนแก่นะครับ นั่นแหละตามภาษาคนแก่เขาแหละ ผมก็กิจวัตรประจำวันก็คือตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวก็เดินไปทำงานเหมือนเดิม น่าจะวันละก็ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับเกือบ2กิโลได้ที่เดินไปทำงานนะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่อย่างนี้นะครับพอทำอยู่พัทยาใต้ได้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละผมก็ต้องย้ายไปอยู่อีกสาขาหนึ่งคือสาขาจอมเทียน ไปอยู่สาขาจอมเทียนก็ อยู่นานเหมือนกันแหละนะครับอยู่จนออกนู่นแหละ เพราะว่าเขาไปเปิดสาขานั้นเต็มตัวแล้วผมก็ต้องย้ายไปอยู่ที่โน่น ไปดูแลที่โน่นนะครับ ตอนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังอายุน้อยอยู่ ก็ จอมเทียนเลยนะครับไปอยู่จอมเทียนเลยตอนนั้น คือ ฝังรากฐานอยู่ตรงนู้นเลยนะครับมีรถรับส่ง ไปทำงานทุกวันนะครับ 7 โมงกว่าๆก็ต้องออกมารอรถละยืนรอรถ เพื่อไปทำงาน นะครับ ส่วนมากรอบเช้าก็จะมี ออฟฟิศ แม่ครัว staff แล้วก็ แผนก store ก็ผมนี่แหละครับก็ ไป มีไม่กี่คนประมาณไม่ถึง10คน นะครับจะมีรถรับส่งรอบเช้าก็อยู่ที่ประมาณนี้ วันไหนที่ เขาไม่มารับหรือว่าติดปัญหารถพังอะไรอย่างนี้ก็ต้อง นั่งสองแถวไปเอง ค่อนข้างไกลนะครับเนาะหลายกิโล เป็น10กิโลอะนะครับประมาณ10กิโลได้ หรืออาจจะเกินนั้น นะครับ เคยมีเหตุการณ์ที่ว่า ไปทำงานแล้ว รถไม่ไปรับนะครับเลิก5 โมงนี่รอ รถอยู่ เขาก็โทรมาบอกว่า ไม่มีรถมารับนะวันนี้ รถพัง นะครับ เอางานเข้าแล้วเราก็เพิ่งไปทำงานได้ไม่นานนะครับ ตังก็ ตอนที่ผมไปทำงานมันเงินเดือนแค่ สตาร์ท แค่ 2,200 เองนะครับตอนนั้นปี 2536 สตาร์ทเงินเดือน 2,200 นี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับทองนี่ก็ 3,000 กว่าบาทก็มีปัญญาจะซื้อนะครับบาทหนึ่ง 3,000 กว่าบาท มีปัญญาซื้อทองใส่นะครับ ค่าห้องก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 หรือ 1,200 ประมาณนี้แหละครับ สรุปแล้วตังก็เหลือใช้ไม่กี่บาทนะครับตอนนั้น ตังเหลือใช้ไม่กี่บาท หลังจากรถไม่ไปรับ ทีนี้ก็ มีเพื่อนทำงานด้วยกันอยู่แหละนะครับเขามีมอไซค์เนาะ ไอ้เราก็ ไม่กล้าที่จะขอกลับกับเขาแหละเห็นดูแล้ว เพราะว่าไอ้คนที่เขา จะกลับแม่ครัวนะครับเขาจะกลับด้วยเขาก็บอกว่า ให้น้องเขากลับด้วยสิ เขาก็บอกเขาไม่ได้กลับทางโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เราก็เลยไม่อยากจะกลับกับเขานะครับ สุดท้ายก็ ต้องเดินกลับ10 กิโล10 กว่ากิโลแล้วมั้งผมว่านะครับประมาณผมพักอยู่พัทยาใต้นะจอมเทียนก็เกือบจะสุดชายหาดอยู่แล้วนะครับ ก็เดินตั้งแต่ 5 โมงเย็น กลับถึงก็เกือบ 2 ทุ่ม นะครับผมก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่คิดอะไรมากนะ ถือว่าเดินเที่ยวไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับของเรา ทางไม่มี กลับคุณไม่รู้จะกลับยังไง อาศัยเขาก็ ค่อนข้างจะลำบากนะครับมันไม่ได้สนิทกับเขามากมายเท่าไหร่ เราก็เกรงใจเขาด้วยแหละนะครับ กลับยังไงว่าสุดท้ายก็ต้องเดินนะครับเดิน แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะครับ จำได้ว่ามีแค่ครั้งเดียวนั่นแหละนะครับที่ต้องกลับแบบนี้นะครับ หลังๆมาก็ พอเพื่อน รู้จักเพื่อนเยอะๆนะครับพอดีมีเพื่อนไปสมัครงานไปอันนี้ก็ เริ่มเล่นกีฬาเริ่ม เล่นฟุตบอลเล่นตะกร้อ เพราะตรงข้ามกับหน้าบ้านผมมันจะเป็นพื้นที่โล่ง ตอนนั้นนะตอนนั้นนะครับพื้นที่โล่ง ที่บอกว่าเขามีขายพวก พื้นที่ตรงนั้นเขาจะขายน้ำนะครับมีรถไปขนเอาน้ำไปขาย เขามีบ่อน้ำขายนะครับตอนนั้นก็เป็นญาติๆกับเจ้าของห้องที่ผมพักอยู่นะครับโอ้ตอนนั้นมันว่างเป็นประมาณเป็น10ไร่นะครับ เกือบ20ไร่เลยมั้งนะครับที่มันว่างอยู่เนาะ เราก็ ขอพื้นที่หน้าห้องเขาตรงนั้นแหละขออนุญาตเขา ทำสนามตะกร้อเล่นกับเพื่อนนะครับเลิกงาน 5 โมงก็มาเล่นตะกร้อมั่ง นะครับบางที ขึ้นไปเล่นไปวิ่งบนเขาเล่นตะกร้อบนเขามั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเหตุการณ์อยู่ นะครับพอผมอยู่กับลุงวิทย์นี่ผมก็อยู่กับแกได้นานนะ อยู่กับแกได้ประมาณ2 ปี 3 ปีได้มั้ง ก็พักอยู่กับเพื่อนนะครับ2 ปี 3 ปีแต่ห้องแกมันจะ ยุงเยอะนะครับยุงเยอะเพราะว่า ถัดจากห้องผมไป แล้วก็ถัดจากไอ้ห้องนั้นไป ก็จะเป็น เหมือนกับ น้ำดำๆอ่ะครับน้ำดำๆที่มันระบายออกจาก บ้านหลายๆที่แต่มันไม่ได้มีส่งกลิ่นเหม็นอะไรนะครับแต่ว่า ยุง ยุงมันเพาะพันธุ์อยู่ตรงนั้นนะครับค่อนข้างเยอะยุงต้องกางมุ้งนอน ถ้าแขนขา ไปโดนมุ้งเนี่ยโอ้โห นะครับ เป็นแดงจุดๆเต็มนะครับ เหมือนเป็นผื่นเหมือนผื่นอะไรสักอย่างครับแพ้อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ มันเสียตรงนี้แหละ แล้วทีนี้ เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกัน เขาชวนผมกับเพื่อนไปอยู่ด้วย ไอ้เราก็อยากไปอ่ะครับอยากไปอยากเปลี่ยนสถานที่พักมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่เจ้าของเขาอ่ะดีแต่สถานที่มันไม่ work เท่าไหร่ก็อยากจะไปนะครับอยากจะไป ตัดสินใจอยู่กับเพื่อนก็ นานพอสมควรแหละ ทีนี้ตกลงปรงใจ ไปทั้งที่ยังไม่ได้ไปดูห้อง ที่เพื่อนบอกว่า เขาไปเช่าอยู่คนเดียว เขาก็ถามเขาบอกว่าห้องกว้างกว้างมากห้องนะครับ ห้องกว้างโล่ง อยู่ได้3คนพอดี ทีนี้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไว้ใจเลยครับนะ ห้องมันกว้างเว้ยก็ น่าจะเข้าไปอยู่ได้ สบายสบายอะไรเงี้ยครับก็ไปบอกเจ้าของบ้านเขาว่า ผมจะย้ายไปอยู่กับเพื่อนนะครับลุงแกก็ หน้าเสียเหมือนกันนะครับนี่เหมือนแกแบบแกก็คิดแหละเนาะ คือเขาก็ รู้แหละว่าเขาก็ เอ็นดูเรานะครับแต่เราก็ จะไปจากเขาอะไรประมาณนี้ครับก็น่าเศร้าก็สงสารแกเหมือนกันแหละ แกก็บอกว่าดูดียัง ถ้าจะไปอ่ะลูก แล้วก็ ว่าผมดูแล้วครับอะไรประมาณนี้ครับที่จริงยังไม่ได้ไปดูอะไรหรอก นะครับสุดท้ายก็ ต้องไปออกไป อยู่กับเพื่อนนะครับตรงนั้นตอนนั้นมันอยู่ตรงข้ามกับเฟรนชิพแถว แถวห้างเดย์ไนท์นะครับเยื้องๆเข้าไปโน่นตรง แกนฮอลล์นะครับช่วงทุ่งโน้นนะครับไปกับพักกับเพื่อน ถ้าเพื่อนฟังอยู่ รู้ดีนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง พอไปขนของนะครับขนข้าวขนของไปอยู่กับเขา ไปดูห้องแทบเป็นลมนะครับรู้ไหมว่าเพราะอะไร ห้องแคบมากนะครับอยู่ซอกบันได เป็นห้องเล็กเล็กที่สุดนะครับ นอน2คนเต็ม นะครับนอน3คนไม่ได้เลย ห้องน้ำอยู่บนหัว แล้วก็ ห้องน้ำอยู่บนหัวไม่พอ น้ำไม่ค่อยไหล ซักผ้าไม่มีที่ตาก เป็นแค่ห้องซอกบันไดครับห้องซอกบันไดเล็ก โอ้ลำบากมากร้อนก็ร้อน แล้วคนที่เราไปอยู่ด้วยไม่ค่อยกลับห้องนะครับเขาก็ไปพักอยู่ไหนของเขาไม่รู้เขาอยู่ไหนของเขาไม่รู้นะครับให้เราไปอยู่ตรงนั้น มีแต่เสื้อผ้าที่อยู่ ถึงมาอยู่นอนด้วยกันก็นอนไม่ได้หรอกครับเนาะ ต้องนอนสองคนนี่เต็มพื้นที่ คนที่สามมันก็ต้องนอนปลายเท้านะครับโอ้ลำบากมากเลยตอนนั้นแทบร้องไห้นะครับโอ้โห น่าจะไปดูห้องซะก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ พอผ่านไปสัก อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนไม่ไหวนะครับไม่ไหว ปรึกษากับเพื่อนแล้วว่าเรา ไม่ไหวว่ะนะครับยังไงก็ต้องออกไปละ ก็ สุดท้ายไปพัก ได้ห้องนะครับพักอยู่ที่ซอยบงกช อยู่ซอยบงกชนี่น่าจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนอีกแหละนะครับ ตรงนั้นก็น้ำไม่ค่อยดีห้องดีแต่น้ำ เปิดออกมาแล้วเหลืองอ๋อยเลยนะครับน้ำเหลืองเป็นตะไคร่เหลืองๆนะครับเป็นคราบเหลืองๆพอซักผ้า ซักอะไรแล้วมันก็ เป็นคราบเหลืองนะครับติดเสื้อผ้านะครับเวลาไปทำงานมันก็ไม่ดีนะ มันเหมือนเราไม่ได้ซักผ้าซักออกมาแล้วมันเป็นคราบเหลืองๆแบบน้ำคลำนะครับ ออกเหลืองๆน้ำไม่ค่อยดีนะครับก็ดูได้สักพักนึง ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ ได้ห้องอยู่แถวๆ ติดกับเขาสทลครับเยื้องๆกันนะครับทางขึ้นไปจอมเทียนนะครับก็อยู่ตรงนี้ ก็เพื่อนเยอะนะครับเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนแนะนำไป ก็ไปพักอยู่ด้วยกันอยู่ห้องนี้ก็นานนานพอสมควรนะครับ นานพอสมควรเลยอยู่ห้องนี้ แต่หมาดุมากหมาดุมากนะครับเจ้าของห้องก็ถือว่าโอเคแหละ นะครับเพื่อนผมก็ไปพักอยู่ด้วยกันก็โดนหมากัดมันไม่เห่านะครับ เราเดินไปเนี่ย ต้องระวัง ใครไม่ระวังโดนมันมากัดตลอดแหละนะครับโดนแถวห้องแถวนั้น คนที่ทำงานผมก็เยอะนะครับเป็น เพื่อนกันเป็นกุ๊ก เป็น เด็กเสิร์ฟ มั่งนะครับรู้จักกัน ไปอยู่ตรงนั้นแหละก็เริ่ม เล่นฟุตบอลอย่างหนักเลยตอนนี้เล่นฟุตบอลอย่างหนัก ตื่นเช้ามันเรียกไปซ้อมบอลแล้วนะครับเริ่มเล่นบอลเริ่ม อะไรละเริ่มเล่น กันตั้งแต่ ตี 5 6 โมงนะครับ 7:30 นี่ก็ต้อง กลับมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเลยอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เล่นกันไปอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ส่วนงานก็ ไปอยู่ บางทีก็พัทยาใต้มั่งบางทีก็จอมเทียนมั่งมันแล้วแต่งานนะครับ บางทีหัวหน้าแกเรียกมาก็ต้องมาอยู่พัทยาใต้บางทีก็ ไปอยู่จอมเทียน ซึ่ง เรื่องของงานก็ เริ่มมีเพื่อนเยอะเหมือนกันเพื่อนมาสมัครงานนะครับ มันจะมีเหตุการณ์เยอะแยะนะครับ ที่จะเล่านะครับให้ฟัง ต่อจากนี้อยู่ก็ แต่เอาเป็นตอนต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็ เอาคร่าวๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะมันดึกแล้ว นะครับจะพักผ่อนมั่งนะครับพักผ่อนมั่งเพราะว่า มันดึกแล้วเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ อาการมัน ไม่ค่อยดีมาหลายวันแล้วก็เลยพักไปหลายวันนะครับ มันเหมือนกับมันแสบตาง่วง พอ เผลอแป๊บเดียวก็หลับละล้มหัวลงก็จะหลับละนะครับ พอดีลูกชายก็ ใช้โทรศัพท์นะครับขอดูการ์ตูนก็ นอนดึกลูกชายนอนดึก เราก็เลยพลอยดึกไปด้วย นะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตาม ตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับเพื่อนนะครับ ว่า อยู่กันยังไงกินกันยังไง นะครับมีเหตุการณ์อะไรที่มัน ตลกขำขันหรือว่า ซึมเศร้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตอนต่อไปเนาะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ